สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ เวลาห้าโมงพี่น้อง เกลือไก่ คือสิหิวเลยล่ะ อึบ เมื่อกี้มาเกลือไก่เนาะ ตอนเช้า ช่วงนี้จะให้อาหารแบบบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้อง แบบก็คือให้บ่จำกัด ต้องให้มันกินตลอดเนาะ เข้าไปเข้าไป ต้องให้ไก่ได้กินตลอด เปิดไฟก่อนพี่น้อง เปิดได้เนาะ เพราะว่าให้ไก่แต่เช้าได้ แป๊บนึง เปิดไฟไว้ อึบ เปลี่ยนเป็นยกสูงขึ้นพี่น้อง ทางให้อาหารมัน มันอาจจะสิเปลี่ยนมาเป็นตัวหอยเนาะ ก็คือมีแบบว่า ประสบการณ์ผู้เพิ่นเลี้ยงไก่เนาะ โดยตรงพี่น้อง เพิ่นแนะนำให้บอกกี้ว่าช่วงที่มันจะออกไข่ เราควรที่จะให้ ให้อาหารมันแบบบุฟเฟ่ต์พี่น้อง แบบกินบ่จำกัดเนาะ เพราะว่าในช่วงนี้เพิ่นจะเอาอาหารนี่ไปผลิต ไปผลิตไข่ ฉะนั้นเราต้องให้แบบโดยที่บ่จำกัด ต้องให้เลยว่าซั่นซะพี่น้อง ให้ได้กินเลยเนาะ อึบ อึบ ให้ไปเรื่อยๆพี่น้อง กินดีอยู่ แล้วตอนเพลเราจั่งแบบว่า ให้อาหารเสริมเนาะ ให้อาหารเสริมเป็นประเภทหยวกกล้วยอิหยังนี่ล่ะ ช่วงนี้ไก่หาก็ได้สิบแปด สิบแปดอาทิตย์พี่น้อง สิบแปดสัปดาห์ ต้องให้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะ เพิ่นแนะนำมาให้ต้องให้แบบบุฟเฟ่ต์ ต้องให้ตลอดว่าซั่นซะอาหาร บ่ต้องคิดเรื่อง เรื่องประหยัดเนาะพี่น้อง บ่ต้องคิดเรื่องว่าเปลืองหัวอาหาร หลังจากที่แบบว่ามันออกไข่แบบหลายๆตัวปกติว่าซั่นซะ กลายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในไก่ห้าสิบตัวต้องออกอยู่ ซาวห้า ซาวห้าหน่วยจั่งซี้นะพี่น้อง ซาวห้าหน่วยขึ้นเมือจั่งซี้ ซาวหาสามสิบ เราจั่งมาค่อย ค่อยลดอาหารนั้นลงไปเป็น ไปเป็นอาหารประเภทอื่น เป็นประเภทหยวกกล้วยอิหยังบ่จั่งซี้ เป็นรำเป็นปลายข้าวบ่จั่งซี้พี่น้อง แต่ถ้าว่าท่านใดแบบ มีคำแนะนำหยังก็ช่วยแนะนำบ่าวกี้เข้ามาได้แหน่เด้อ สำหรับอันนี้เนาะ สำหรับวิธีการเลี้ยงไก่หั้นนะพี่น้อง ที่มันจะให้ผลดี แล้วก็เฮ็ดให้ไก่อารมณ์ดีขึ้น แต่ว่าบ่าวกี้ก็มือใหม่ลองเลี้ยงเบิ่งก็เลยแบบว่า ลองผิดลองถูกเบิ่งพี่น้อง แบบประสบการณ์มันจะสอนเราเองเนาะ ว่าเราควรเฮ็ดแนวใดแหน่ ตอนนี้ก็เวลาเช้าๆพี่น้อง ห้าโมงเช้าเนาะ ห้าโมงปลายหน่อยหนึ่ง ฝนก็ครึ้มมาตลอด ช่วงนี้ฝนตกดีดี ฝนตกทุกมื้อพี่น้อง ให้ไก่ได้กินหัวอาหารเนาะ ไข่ก็ออกอยู่มื้อละ มื้อละสองพี่น้อง มื้อละสองฟอง หนึ่งหาสองฟองกันนั่นเนาะ <coughs> ออกไข่ อาจสิเริ่มอีกประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็ได้จั่งสิออกหลายขึ้น การให้อาหารไข่ในช่วง อ่า อายุสิบ สิบเจ็ด สิบแปด สัปดาห์เนาะพี่น้อง ต้องให้เป็นบุฟเฟ่ต์ ให้แบบบ่จำกัดเนาะ ต้องให้ไก่กินได้ตลอด ให้ไก่กิน กินได้เลยพี่น้อง มันจะเป็นการไปกระตุ้นให้ ให้ไก่นั่นออกไข่ไวๆเนาะพี่น้องเนาะ จะ มันจะใช้พลังงานส่วนนี้ไปสร้างไข่ เหตุผลที่ไก่บ่ไข่มันก็มีหลายอยู่หลายอย่าง อันนี้บ่าวกี้ก็ได้คำแนะนำจากผู้เพิ่นเลี้ยงไก่โดยตรงแหน่เนาะ เนี่ยเพิ่นก็แนะนำมาหลายๆอย่างอยู่ ยังสิเฮ็ดตามเพิ่นอยู่พี่น้อง ในเมื่อเราบ่มีความรู้เนาะ บ่มีความรู้เราก็ต้องได้ศึกษาเบิ่งหลายๆอย่างหลายๆแนว ซึ่งว่ารางให้อาหารเนาะพี่น้อง แต่ก่อนบ่าวกี้ก็ เอาปะไว้ในดินเด้เนาะ ปะไว้ในดินก็มันก็จะเกิดปัญหาแบบว่าไก่เขี่ยแหน่ ไก่เขี่ยแกบขึ้นถมจั่งซี้เนาะพี่น้อง แล้วก็เขี่ยตกเขี่ยเสียหายไปนำ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้ ให้ใช้เป็นหอยแบบน้ำคือกันพี่น้อง ใช้แบบเป็นรางหอยเนาะ เราก็เทอาหารไว้ในหั้น มันจะ บ่เหี่ยบ่ตกเหี่ยเสียหายพี่น้อง เพราะไก่มันจะเขี่ยบ่ได้ บ่าวกี้เพิ่มค้อนมาให้เฮ็ดบ่อนนอนให้เพิ่มเนาะ สองอันสามอัน เพิ่นก็แนะนำมาว่าในจำนวนไก่ แบบว่าถ้าถ้าร้อยโตหั้นนะพี่น้อง ร้อยโตเราจะเฮ็ดคอกอยู่ที่ห้าคูณสามเมตร แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดกว้างหลายก็ มันจะให้ไก่เปลืองพลังงาน ฉะนั้นต้อง ห้าคูณสามเมตรสำหรับไก่ร้อยโต แต่นี่ไก่บ่าวกี้มีห้าสิบแปดโต แต่บ่าวกี้ก็เฮ็ด ห้า ห้าคูณ ห้าคูณสามเมตรคือกัน แต่ก็ได้อยู่พี่น้อง เผื่อว่าอนาคตได้เพิ่มไก่เข้ามาอีก เมื่อคืนนี้ก็แมงเม่าออกแหน่เนาะพี่น้อง ไก่กินแมงเม่าแหน่ เฮ็ดอันน่ะเอาเฟืองมาใส่ก็ ไก่ก็เขี่ยออกเบิด อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี